สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับ สายหม้อต้องรู้จักกันดีครับ moka pot นะครับ จะได้ยินคุ้นๆว่า Atom Coffee กาแฟที่คุณทำเองได้นะครับ คุ้นไหมครับ หน้านี้ฮะผมว่าหลายๆคนต้องคุ้นแน่นอนใครคุ้น คอมเมนต์ใต้คลิปไว้หน่อยครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ โอกาสดีเลย นัดพี่เขาไว้นะครับว่าจะมาบุกโกดังนะครับ Atom Coffee บุกออฟฟิศเลยนะ
โอ้
ว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วก็อยากรู้ด้วยว่าแบรนด์ไทยแบรนด์นี้นะครับ
หน่อยเราปิดไฟได้เลย
มีดีอะไร
อันนี้
ที่มาที่ไปเป็นยังไง แล้วก็ไปดูนะครับ product ของ Atom Coffee มีอะไรบ้างนะครับนี่ฮะจะเห็นว่ามีรถแฟลชเข้ามารับสินค้าอีกแล้วนะทุกคนนี่ฮะออฟฟิศของ Atom Coffee นะครับก็มาไม่ยากนะครับ ปักหมุดตาม location ในในเพจไว้เลยนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นมาให้นะครับ ก็อยู่พหลโยธิน ห้าสิบเก้า นะครับ อยู่ซอย สาม นะครับ ขับรถมาเนี่ยก็จะมีที่จอดนะฮะนี่ด้านหลังนี่ที่จอดนะครับ ถ้าใครมารถไฟฟ้านะฮะก็นั่งวินมอเตอร์ไซค์มาแป๊บเดียวนะครับ อยู่สถานีพหลโยธิน ห้าสิบเก้า นะครับ มาไม่นานก็ถึงละสวัสดีครับพี่ต้อม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมโอ้เจอตัวจริงแล้วนะครับ
ครับ
ได้คุยได้แชทตั้งแต่แบบตอนจะซื้ออะตอมหม้อแรก
ใช่ใช่โอ้ยกี่เดือนเนี่ยสองเดือนสามเดือนนะมั้ง
นานมาก ถ้าไม่เจอโควิดเราได้เจอกันเร็วกว่านี้แล้ว
แต่ต้นปี
ใช่ครับ นี่ พี่ต้อมครับ เช็คให้หน่อยครับว่าของแท้หรือของปลอมครับ
เออแท้ทั้งคู่แท้ทั้งคู่อันเนี้ยของอะตอม
ยังไงนะ
ใช่ไหม
อะตอมอะตอมครับพี่
อะตอมอันนี้ของลุงใช่ไหม
พี่ดูก่อนพี่ดูก่อนใช่ไหม
โธ่ ใช่นี่ไงข้างใน
อ๋อของลุงของลุง
ของลุงของลุง
วันนี้แอบสอดไส้มา
ใส่มานี่
เฮ้ยมันเข้ากันได้นะผมก็
เขาก็ได้พอดีเลย
เนี่ยอยู่ที่บ้านผมก็ต้มแบบนี้แหละ
อ๋อเหรออ๋อ
ใช่
นี่ผมก็มีนี่นี่นี่
อ่า
นี่นี่ของลุงนี่ของลุงนี่ของอะตอม
อ่าครับผม
ได้เหมือนกันครับ
นี่คือสลับกันได้เลยนะ
ใช่สลับกันได้เลย
แล้วคุณภาพเนี่ยไม่ใช่ไปลองก็คือแบบ
เป็นที่สองรองจากลุง
<laughs> คืออาจจะเทียบเท่าได้เลยนะคืออันนี้ผมผมคิดไว้นะ
ใช่ไหม
เพราะเท่าที่ใช้งานมานะครับ
ใช่ เพราะรุ่นเนี้ยทรงมันเหมือนกับรุ่นตัวของอะไรนะเรนโบว์
เรนโบว์ใช
เรนโบว์เรนโบ่ว์
ใช่ครับผม
ใช่
สวยสวยครับ
ใช่ครับ
ตัวนี้ โอเคทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ในออฟฟิศนะครับของ Atom Coffee คือวันนี้มาถึงที่เลยนะฮะ ก็มาเจอพี่ต้อมนะครับ ส่วนตัวเองอ่ะ คือไปกินร้านที่เป็น moka pot อ่ะที่ไหนนะครับ ก็จะมีแบบเจอบ่อยๆก็คือหม้อจีนหม้ออะตอม แล้วก็หม้อเบลเลติหม้อลุงนั่นเองนะฮะ ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะแบรนด์ของใครอะไรเงี้ย โอเควันนี้ก็เลยอยากมารู้จักกับพี่ต้อมเลย เป็นมายังไงทำไมถึงเกิดแบรนด์ Atom Coffee ขึ้นมาได้ครับ
ตอนแรกคือผมเป็นคนกินกาแฟแล้วก็จะไปกินพวกกาแฟตามร้านทั่วไปแล้วราคามันแพงถูกไหมครับสี่สิบห้าสิบ
อืม
ไปกินบางร้านล่อไปอะไรสตาร์บัคอะร้อยกว่าบาทอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกเอ้ย
สตาร์บัคราคาสูงอยู่ใช่ใช่
สูงสูงก็เลยเอ้ยตัดสินใจว่าลองพวกทำทานเองก็เลยมาเจอ moka pot ก็ใช่ก็ซื้อพวกนี้ครับตอนแรกก็ซื้อพวกเนี้ยราคาถูกๆมาก่อนแล้วคุณภาพก็พอใช้ได้อยู่
อืม อืมอันนี้คือ
รุ่นแรกเลย
รุ่นรุ่นแรกเลยใช่ไหมฮะ
เนี่ยรุ่นแรกที่ขาย
ว้าว
เป็นสแตนเลส
อ๋อสแตนเลส
แต่ปัญหาคือพอขายไปสักปีสองปีแล้วมันมันเกิดสแตนเลสมันบางอะครับพอมันบางปุ๊บมันก็จะดุ้งถูกไหม
อ๋อ
พอมันบวมขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันคว่ำแล้วคุณภาพก็ไม่ดีแล้วซื้อมาตอนนั้นสมัยก่อนซื้อมาเยอะเหมือนกัน เกลียวไอ้ตรงเนี้ยหลุดมาเลยไอ้ตรงวาล์วหลุดมาเลย บางทีก็หมุนไม่สนิทด้วยบางทีก็มีปัญหาก็เลยเออตัดสินใจไปไปจีน
อืม อืม
ไปดูโรงงานเองเลยครับที่จีนก็เลยได้โรงงานนี้มา
อ๋อแล้วรุ่นนี้ยังขายอยู่ผมเห็น
โรงงานที่มี เลิกไปแล้ว
อ๋อเหรอเป็น
มีคนขายอยู่
ครับผม
เพราะรุ่นพวกนี้มันหนาแค่ ไม่ถึง ศูนย์จุดห้า มิล
อืม
เนี่ย
โอ้บางจริงบางจริง
เนี่ยบาง
อืม บางเบาด้วยตัวนี้
เบา ก็เลยมาไปบินไปที่จีนก็เลยได้ตัวไฮบริดมา
อืม
แล้วก็สแตนเลสตัวนี้
ครับผม
เนี่ยคือตัวสี่ครับเท่ากัน
อืม
อ่าเนี่ยของอะตอมแต่ว่ายังไม่ได้ทำแบรนด์ตัวนี้เพราะว่า
อืม
ทำแบรนด์ของไฮบริดก่อน
ครับ
นะครับตัวนี้ยังไม่ได้ทำลองลองลองยกดูได้เลย
นี่ฮะอืม โอ้น้ำหนัก มีมีน้ำหนักพอใช้ได้อยู่
ใช่ตัวนี้เบาก็เลยเลิกขายไปแล้ว
ตัวนี้ อ๋อ
เลิกขายไปแล้วก็มีพวกอลูมิเนียม
ครับ
นี่รุ่นนี้ผลิตเอง นานแล้ว
อันนี้ก็สั่งผลิตเหมือนกัน
ใช่สั่งผลิตเหมือนกันแต่ยังไม่ได้ตีแบรนด์
อ๋อ
อันนี้สั่งมาก็หมดไปแล้วต้องนานแล้ว
เออเออ เออผมเคยเห็นอยู่โหนี่โหแบบเนี้ย
ใช่นานมากน่าจะประมาณสี่ปีที่แล้วสี่ห้าปีที่แล้วเลิกขายไป
ครับผม
เพราะหมดแล้วไงพอหมดก็เลิก ก็เลยไปหาโรงงานอีกหาโรงงานที่มันดีกว่านี้ก็เลยได้
อืม
รุ่นพวกพรีเมียร์มา
อ่าพรีเมียร์ใช่รุ่นที่ผมเห็น
พรีเมียร์ Colorful
อ่าครับ
ใช่ได้ Colorful Premier มาครับ
ครับตอนนี้รุ่นไหนขายดีสุดครับพี่
รุ่นขายดีสุดต้องเป็นเป็นไฮบริด
อ๋อไฮบริดครับ
ไฮบริดขายดีสุดแล้ว
ตัวนี้ผมก็มีตัวสี่ครับอยู่
สี่ครับใช่
ใช้ดีมันมันใช้ได้หลายเตาเลยนะฮะ
ใช่
แล้วก็ไอเตาเขาเรียกว่าเตาเหนี่ยวนำอ่ะ reduce
เตาแม่เหล็กไฟฟ้า
ใช่เร็วมากเดินเร็วมาก
เร็วกว่าเร็วกว่าเตาแก๊สเท่าตัว
ครับ ใช่ใช่
ใช่แล้วก็จะมีสองสี
ชอบมากชอบมาก
มีสีดำ
อ๋อสีดำครับผม
ใช่สีดำ
สีดำจะเท่หน่อย
สีดำจะเท่หน่อยแล้วก็ขายดีสุดด้วยนะขายดีกว่าสีเงินด้วย
อ่าครับผมอ๋อเท่เท่เท่มากเลย
ขายดีสีเงินด้วย ใช่
โอ้
แต่โลโก้มันเอียงไปหน่อยเอามาเอาตั้งโชว์ <laughs> ก็เลยเอาที่มีตำหนิมา
<laughs> ครับผม
มีช่วงมีตำหนิเอามาขายขายดีมาก เพราะบางคนเขาบอกเฮ้ยมันเป็น
อืม
rare item rare item
<laughs> เป็น rare item
rare item ไปเลย
ครับแล้วก็อีกสองรุ่น
ก็คือที่ขายดีก็สองตัวนี้อันนี้รุ่นพรีเมียร์อันนี้รุ่น Colorful
อืม ครับผม
ครับผมสาม cup มีหก cup ด้วย
ครับตัวพรีเมียร์ผมเห็นเอ่อที่ร้านหลายๆร้านใช้อยู่ตัวนี้เออเยอะเยอะนะฮะ
ใช่ ใช่ใช่ครับขายเยอะ
ครับแรกๆที่ผมไปตะเวนชิมแบบ moka pot ร้าน slow bar เนี่ยจะเห็นตัวรุ่นนี้เลย
ใช่ครับเพราะทรงมันสวยมันจะเป็นทรงคล้ายๆกับยี่ห้อหนึ่งของอิตาลีอ่ะ อืมหูมันเหมือนกันเลยอะครับ
อืมอืม ครับผม
ใช่เพราะแล้วก็ข้างในถ้าจะไปเปรียบเทียบกับยี่ห้อของจีนเนี่ยมันจะเบา อ่ะอันนี้ของจีนอันนี้ของอะตอมนะครับพรีเมียร์
อืมครับ
เบาเห็นได้ชัดเลย
โอ้เบา คือจริงผมก็มีนะตัวนี้ เออ เออ อันนี้มีน้ำหนัก
ใช่ครับ
ใช่ครับ
มีไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองเมื่อวานวันวันซืนนี่เองลูกค้าซื้อของจีนมา แล้วก็มาที่ร้านเอามาลองตัวนี้เขาบอกตัวนี้ดีดีกว่าของจีนเขาตัวตัวจีนเขาไม่ใช้ละเพราะเขาทำขาย
อืม ครับ
ครับเขาเปลี่ยนเป็นตัวนี้เลย
อืม อ่า อีกรุ่นหนึ่งตัวนี้นะครับตัวนี้
อันนี้ก็ฮิตฮิตแล้วเกือบหมดแล้วด้วย
ครับผม มันทรงมันน่ารักดีเนาะ
ใช่ครับมันจะเหมือนรุ่นของลุงเหมือนกันรุ่นรุ่นอ่าเรนโบว์
<laughs> อ่า ใช่ใช่
รุ่นเรนโบว์เหมือนกันเลยครับคล้ายๆกันเลย
ครับ ผมก็มีตัวสีแดงใช่ครับ
ตัวนี้ก็เมื่อกี้ <laughs> ก็เมื่อกี้ที่มาให้ดูเขาใช้ไม่แท้
<laughs> เอาเอามาเอาแกล้งพี่อยู่
ใช่ใช่เนี่ยแหละครับตัวนี้โอเคอยู่เลยเนี่ยดีมาก
<laughs> ชอบนะ คือวัสดุอ่ะ มันดูแบบแข็งแรงอ่ะ แบบ
ใช่ครับ
แบบหนา อลูมิเนียมหนาด้วยนะฮะ
ใช่
แล้วก็คือวัสดุข้างในเนี่ย กรวยอะไรอย่างเงี้ย งานเนี้ยบ
ใช่ครับ
อืมงานเนี้ยบกว่า งานเนี้ยบกว่า
เพราะก่อนจะได้มาก็ต้องให้โรงงานอ่ะออกแบบมาให้แล้วว่าข้างในต้องยังเท่าไหร่น้ำหนักต้องเท่าไหร่
อื ม
อืมน้ำบักเบาเราก็ไม่เอา
ครับผม
ครับต้องคุยกับเขาก่อน
นี่ทุกคนก็พี่ต้อมก็ให้ดูว่าเฮ้ยเริ่มแรกขายมาจากตัวไหน แล้วก็มีตอนนี้มีตัวไหนขายบ้าง แล้วก็ตัวไหนขายที่ดีดีที่สุด คือตอนนี้ตัวดีที่สุดคือรุ่นนี้เลยนะ ไฮบริด อืมนะครับ ใครใครมีแล้วคอมเมนต์หน่อยนะ อยู่ใต้คลิป เอ้ยใช้เหมือนกันหรือเปล่านะ
<laughs>
<laughs> โอเค ทำไมถึงใช้ชื่อ Atom Coffee ครับพี่
ก็หุ้นส่วนพี่มีพี่กับเพื่อนพี่คนหนึ่งชื่อ เอ กับชื่อพี่ชื่อต้อม
อืม อืม
ก็รวมกันเป็นอะตอม
อ๋อ
อ่า
มี A มีต้อม ก็เป็นอะตอมอะตอม
อะตอม
อ่า
ใช่จะเอาเป็น T O M A มันก็อ่านแปลกๆ
อ่าครับ
<laughs> ก็เลยเป็นอะตอมอะตอมก็เลยเหมือนแบบว่าเออเป็นจุลภาคเล็กๆอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ครับผม
อ่า ก็เลยมาตั้งเป็นชื่อนี้แล้วก็ใช้มาตั้งแต่ต้นแล้วครับ
ครับแล้ว
เจ็ดแปดปี
ผมชอบคอนเซปต์มากเลย กาแฟที่คุณทำเองได้ครับพี่
ครับ
อันนี้คือแบบตรงตรงใจผมเลย
ใช่ ตรงคอนเซปต์เลยใช
เออ มั่น มันทำเองได้ มันทำง่ายๆ ใช่ไหม
ใช่ใช่
อืม แล้วตอนที่เปิดมาเนี่ยผลตอบรับเป็นไงพี่ แรกๆเลย
แรกๆก็ไม่ค่อยดีเพราะว่าเรายังไม่มีแบรนด์ไง
อ๋อ
เดี๋ยวสักครู่นะครับ
ได้ใช่ไหม
ได้ครับอ่าอย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม
ไอตัวนี้มีสแตนเลสไหมไอตัว
ไม่มี
ถ้วยถ้วยนี้
ไม่มีมีแต่หกครับ
หกครับใช่
มีครับหกครับ
อ๋อหกครับหก
เนี่ยเนี่ยขนาดนี้
อืม ที่มันหนาดีมันที่ลองไปใช่ใช่
หนาครับที่อื่นมันบาง
ใช่ที่ลองไปใช้ดูที่มันดีแล้วถ้าเป็นตัวนี้มีสแตนเลสด้วยใช่ไหมที่มันขายคู่กัน
เนี่ย เป๊ะเลย มีครับมีสแตนเลสอยู่
อะตอมนี้อายุทั้งหมดกี่ปีแล้วพี่ คือตั้งแต่เปิดมา
ประมาณเจ็ดถึงแปดปีครับ
อ๋อ ผมอะเพิ่งเข้าวงการได้ไม่ถึงปี
ครับอ๋อ
<laughs> คือมีมานานแล้ว
อ่า
โอ้โหเป็นแบบนี้นี่เอง
ใช่ใช่ตั้งแต่ยังไม่ได้ทำแบรนด์จริงจังเพราะว่า volume มันไม่ถึง เราก็ต้องไปซื้อพวกของจีนธรรมดามาก่อนเริ่มจากไปจีนปุ๊บก็เลยเออลองทำแบรนด์ดู
อืม อ๋อ
อ่าลองทำแบรนด์เพราะ volume มันได้แล้ว
นี่นะทุกคน เจ็ด ปีแล้วนะครับ คืออะตอมก่อตั้งมาตั้งแต่สองศูนย์หนึ่งห้า
เจ็ดปี
นะฮะ คือรู้สึกแบบเป็นน้องใหม่นะ เข้าวงการมาหม้อต้มได้แค่แบบ ไม่ถึงปีอ่ะ เออ รู้สึกทึ่งทึ่ง เออ
อ่าฮะ
ถึงว่านะครับ คือไปร้านไหนเนี่ย คือมักจะเจอแบรนด์อะตอมอยู่เนาะ
ใช
ก็ไม่แปลกไม่แปลกครับผม
่
นี่ฮะ เดี๋ยวว่างๆเนี่ยผมจะหยิบมาให้ดูนะ แต่ตอนนี้เนี่ย คือจะบอกว่าผมเคยเห็นไลฟ์อยู่ในเพจนะครับ แล้วก็ทำเมนูแบบหม้อต้มนี่แหละ moka pot ของ Atom Coffee นะฮะ มาถึงที่ทั้งทีนะ ต้องได้ชิม
เอาเป็นนี่เลยเมื่อกี้ลูกค้ามาเหมือนกันให้กินนี้ไป
อันนี้คือ
มะพร้าว
อ๋อมะพร้าว
เป็นเมนูอเมริกาโน่มะพร้าว
อเมริกาโน่ อ่า เมนูนี้ผมชอบครับ
มะพร้าว ใช่ไหม
ชอบชอบมาก
ได้เดี๋ยวจะติดใจ
<laughs>
ทำโดยใช้ตัวฮิตสุดของที่ร้าน
อ่า
อันเนี้ยน่าจะใช้มามาสักสี่ห้าสามสี่ปีแล้วก็ยังใช้อยู่ทุกวันนี้
ตัวสี่ครับเนาะพี่เออ
ตัวสี่ครับ ใช่ครับ
เออพี่ผมสงสัยนิดนึง มีหลายคนถามมาว่า อลูมิเนียม สแตนเลส แล้วก็แบบ
โอเค อ่ะ
อุปกรณ์ที่ moka pot เนี่ย มัน มันอันตรายกับเราไหม มันเป็น food grade หรือเปล่าอะไรเงี้ย
ที่ร้าน food grade ครับเพราะว่าถามโรงงานแล้วว่าโรงงานมีไอมีการันตีว่าเป็นของ food grade ก็เลยต้องสั่งเขา
อ๋อ
อ่าก็เลยสั่งเขามาแหละมาผลิตเพราะว่า food grade เราก็ต้องเชื่อมั่นว่าสินค้าเราดีจริง
ทุกตัวที่อยู่ประกอบอยู่ในตัวหม้อเนี่ยเป็น
ใช่
food grade ทั้งหมด
ใช่ครับ
อืมครับผม
ใช่ครับ
โอเคทุกคน หลายๆคนนะครับ ชอบถามเรื่องสูตรชงกาแฟ อ่ะ วันนี้เดี๋ยวพี่ต้อมจะมาแจกหนึ่งสูตรแล้วกันเนาะ อเมริกาโน่มะพร้าวใช่ไหมพี่
ใช่
มา มาดูกันครับ
เริ่มเลย การทำอเมริกาโน่ทำให้ อเมริกาโน่ไม่ต้องใส่น้ำใต้วาล์วถูกไหมครับแต่ถ้าบางคนอยากทำเป็นเอสเปรสโซ่เย็นก็ต้องใส่น้ำลดลงเพื่อความเข้มข้นของกาแฟ
อ่า
แต่เราทำอเมริกาโน่ไง
ครับผม
เราก็เลยใส่น้ำใต้วาล์ว
ครับ
โอเคใส่ใต้วาล์วตัวนี้สี่ครับได้น้ำอยู่ที่สองร้อยมิลลิลิตร
อืมนี่ใต้วาล์วนะ
นี่ใต้วาล์วใต้วาล์วยัง
เอ๊ะใต้แล้วครับพี่
โอเคใต้แล้ว กาแฟใส่เต็มกรวยนี้อยู่ที่ประมาณสิบห้ากรัมถึงสิบเจ็ดกรัม
อืม ใช้กาแฟตัวไหนครับ
ที่ร้านมีอ่ะตัวนี้ก่อนเลยถ้าเย็นที่ร้านจะใช้ตัวของตัว blend ระหว่างอาราบิก้ากับโรบัสต้าอย่างละห้าสิบห้าสิบ
อ่า ครับ อืม เป็นห้าสิบห้าสิบเลย
ใช่เพราะทำเย็นไงเพราะว่าถ้าไม่เย็นทำเย็นแล้วต้องมีโรบัสต้าอย่างนั้นมันจะไม่เข้ม
นี่นะทุกคนก็ใช้ตัวบดฮิตสุดฮิตทั่วไป
สูตรที่ทั่วไปเลย
ตัวหกร้อยเอ็น
หกร้อยเอ็นใช่
ใช่ไหมพี่ตัวนี้อืม เป็น เป็นเบอร์อะไรนะฮะ
จริงๆแล้ว โรงงานจีนไม่ได้ตั้งเบอร์ไว้ให้เรา
อืม
เราต้องมาปรับเอง
อืม
อ่ามีคนถามเยอะเห็นไหมว่า
ใช่ใช่เบอร์อะไรพี่
ถามเยอะเบอร์อะไรบางคนก็บอกสองบางคนก็บอกสาม
เออ อืม
บางคนก็บอกหนึ่ง
อืม
โรงงานเขาไม่ตั้งมาให้เราเราต้องตั้งเองปรับเองว่าให้มันเท่าไหร่
อืม นี่นะฮะ
นี่ตรงเนี้ย ตั้งให้เท่ากับเกลือไอโอดีน
เกลือไอโอดีนนะ
ใช่แค่นั้นเอง
โอเคมา เดี๋ยวรอดูตอนบดเสร็จว่าจะได้ออกมาเป็นยังไงเนาะ
แป๊บเดียวเสร็จแล้ว
แล้ว อ่ามาดูกันว่าขนาดเกลือไอโอดีนอ่านี่ไงนี่ไง
ประมาณนี้ โอเคใส่พูนประมาณนี้นะครับแล้วก็อย่ากดกาแฟ อัดกาแฟดีกว่าแค่ตบเบาๆแค่นี้เอง
อ่าตบเบาๆอ่าแค่นี้เอง
แค่นี้เองแค่แบบปล่อยแล้วก็วาง
อ่า
แค่นี้เองครับ
เดี๋ยวขอดูขอดูความละเอียดหน่อยฮะ
เท่ากับเกลือไอโอดีน
นี่ทุกคน อืมก็คือลูบไปเนี่ยยังแบบเหมือนเป็นเกล็ดเกล็ดเกล็ดอ่า
ยังมีเกล็ด ใช่ มีบางคนไปซื้อตามร้านแล้วก็บอกว่าบดกาแฟให้ด้วยไม่ได้บอกเขาเขาบดกาแฟแบบละเอียดยิบเลยปัญหาคือพอมันละเอียดปุ๊บมันแน่นเกินไป
อืม
ต้องมองงี้ว่า moka pot มันมีแรงดันแค่สองบาร์ไม่เกินสองบาร์
อืม
แล้วเราไปไปเราเราละเอียดเกินไปเนี่ยมันขึ้นไม่ไหว
อืม
มันก็เลยทำให้กาแฟไหม้ไหม้ปุ๊บมันก็ขึ้นแผลบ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 
อืม
อืมเคยสังเกตใช่ปะว่ามันขึ้นไม่ออกนั่นแหละครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ ผมเคยบดละเอียดไงแบบมันขึ้นมาปิ๊บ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 
นั่นแหละนั่นแหละกาแฟไหม้ไปแล้ว
อ่าฮะ
และอ่ะต่อไปเรื่องกระดาษกรอง
อ่ากระดาษกรองครับผม
กระดาษกรองชุบน้ำแปะที่รังผึ้ง
นี่ปกติผมกินเองอ่ะไม่ไม่ใส่นะคือมันมันก็ได้แบบอารมณ์อีกอารมณ์หนึ่งอะมีเกล็ดมีอะไรบ้างนิดหน่อย
ใช่แต่บางคนก็บอกว่า อันนี้กระดาษนี่เรื่องช่วยเรื่องแรงดันด้วยนะอย่าลืมถูกไหมเพราะว่ามันเป็นกระดาษในการที่มันออกช้าลง
อ่าแรงดัน ใช่ใช่เพิ่มแรงดันอีกอ่า
แรงดันก็จะดีขึ้นใช่ นี่แปะปุ๊บแล้วก็บิดอย่าบิดที่หูนะบางคนไม่รู้บิดหูเลยเรียบร้อยหัก
อืม
หัก เนี่ยบิดปุ๊บ
อ่า
เรียบร้อย ข้อดีของสแตนเลสตั้งได้ทุกเตา ถูกไหม
เตานี้คือเรียกว่าเตาเหนียว
เตาเหนี่ยวนำ
อ่าเตาเหนียวนำนะครับ
เป็นเตาแม่เหล็กไฟฟ้าครับ
เมื่อกี้ใช้น้ำอะไรพี่ผมอยากจับเวลาจังเลย
น้ำเปล่าธรรมดานี่เลย
แต่ไม่ได้น้ำอุ่นนะ
ใช่น้ำธรรมดานี่เลย
ผมจับเวลาหน่อยว่าเมื่อไรจะเดือดเนาะ
อ่าจับเวลา อ่าเดี๋ยวปิดก่อน
นี่นะจับเวลาแล้ว
อ่าเดี๋ยวจะให้อ่าอย่างนี้นี่ของเล็ก
ครับผม
เดี๋ยวของพี่กินเอง
<laughs>
เปรียบเทียบเวลากันก็ได้
ได้เลยได้เลยอ๋อนี่เตาแก๊สเลย
นี่นี่ เอาแก๊สเลย เปรียบเทียบไปเลยว่าทำไมจะได้ช้าเร็ว เหมือนกันใส่ใต้วาล์ว
อ่า อันนี้เอารุ่นไหนครับพี่
กาแฟเต็ม รุ่นพรีเมียร์
พรีเมียร์นะครับโอเค
ใช่ เหมือนกันใส่เต็มกลวยเหมือนกันใส่เต็มกลวย
อืม อ่าตบเบาๆนะครับไม่ต้องแทมแน่นนะครับ
แค่นี้เอง ตบเบาๆใช่แปะไปเลย แล้วก็ใช้ชุบน้ำเหมือนเดิม
อ่าชุบน้ำนะครับ
อย่าลืมกระดาษกรองใช้ซ้ำได้นะครับ
อือหือ
สี่ห้าครั้งเลย
ว้าว
สี่ห้าครั้งเลยประหยัดไปด้วยแปะก้น
มาทุกคน พี่ต้อมต้มให้ดูสองหม้อเลยนะฮะ
ใช่
อันนี้เตาแก๊สยอดฮิตเหมือนกันนะตัวสีแดงเนี่ย
ใช่แล้วครับยอดฮิตมันราคามันถูก
เออ
ราคาแค่สองสามร้อยบาทเอง
ประมาณ เออประมาณประมาณสามร้อยประมาณนั้นนะฮะ
ใช่ครับ
อืม
นี่ใช้แก๊สกระป๋อง
นี่ที่ผมอ๋อนี่ไงตัวสีแดงนะฮะกระป๋องเดี๋ยวผมให้ดูนะคือตอนนี้หนึ่งนาทียี่สิบสี่นะเดี๋ยวตัวนี้น่าจะออกแล้วเพราะว่าต้มก่อนเนาะ
ใช่ ใช่ต้มก่อน
อ่าคือถ้าเติมน้ำร้อนอ่ะผมเคยจับเวลา
เร็วกว่า
อ่าสำหรับตัวนี้นะ
ครับ
ประมาณหนึ่งนาทีครึ่ง
ใช่น้ำร้อนช่วยช่วยได้เยอะเลย
เออหนึ่งนาทีก็เดือดแล้ว อืมอืมออกแล้วทุกคนประมาณสองนาทีกว่านิดๆนะครับ
ใช่
ว้าว
เปิดไม่ต้องแรงนะไฟสักแค่แปดร้อยเอ็มแปดร้อยวัตต์ก็พอบางคนใช่บางคนใช้ใช้สองพันเงี้ยมันแรง
โอ้ แปดร้อยวัตต์ อืม ครับครับอุ้ยพี่ครีม่าแบบฟูมาก
ใช่
โอ้
รุ่นนี้ข้อดีคือมันไม่กระเด็น
อืม
ปล่อยไปเลย
ขอกินหน่อยกินพัดไป
ไปไปให้
อืมหอมหอมหอมมาก
ไป
นี่นะฮะเวลาเมื่อกี้สองนาทีกว่าเริ่มออกมานะอ่าเสร็จแล้วก็ประมาณสองนาทีสี่ห้าสิบเนาะโอ
เนี่ยแล้วก็ ปิดได้เลย ประมาณนั้น
้โอ้โห
นี่แล้วก็รอตัวต่อไป
ได้แล้วนะครับนี่คือปิดแล้วใช่ไหมพี่
ปิดแล้ว
อ๋อปิดไฟได้แล้วนะครับ
ปิดแล้วไงไม่กระเด็นเลยเป็นไง ไม่กระเด็น
นี่
มีบางคนทำแบบโหฟองแบบเยอะมาก ตัวนี้ได้น้ำอยู่ที่ร้อยห้าสิบ
หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะครับทุกคน
ใช่ นี่ ลองให้ดูเลย
อ่า
เมื่อกี้ใส่น้ำไปสองร้อยน่าจะร้อยห้าสิบ
อ่าเออใช่ใช่ใช่หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะครับนี่นะฮะอืม
ใช่ครับ ถ้าเป็นตัวเนี้ยได้ร้อยหนึ่ง
ใช่ประมาณร้อยร้อยกว่า
ร้อยนิดๆประมาณนั้น
อ่าใช่
ดูสีน้ำมันจะไม่อ่ะเห็นไหมสีน้ำมันจะมันใสๆ มันจะไม่ได้ขุ่นเหมือนอลูมิเนียม เออข้อดีของสแตนเลสก็คือว่า
อืม
ยิ่งเวลาน้อย ก็จะทำให้สีของกาแฟไม่ไหม้ จะสีออกจะไม่ดำ
อืม ครับ
ออกใสๆ อันนี้มาแล้ว เดี๋ยวดู
มามาแล้ว
นี่
ตัวนี้ก็ไม่นานเท่าไหร่เนาะอ๋อโอ้ครีม่ามาฟูมากครับ
ใช่ ใช่ ไอตัวพรีเมียร์ แล้วพอมันออกครึ่งนึงอ่ะ
ว้าว
เราหรี่ไฟลง อย่าไปเปิดไฟให้มันแรงหรี่ไฟลง
อ่ะ อ่าหลีอ่านี่นี่หลีไฟนะครับ
หรี่ไฟลง แล้วพอเลยครึ่งมาสักหน่อยเราปิดไฟได้เลย
อ่านี่อ่ะเลยแล้วพี่ใช่ไหมเห็นไหม
อ่ะเลยแล้วใช่เนี่ยปิดได้แล้ว
โอ้โหฟูมาก
ใช่ บางคนไปเปิดไง เปิดไฟแรงๆ
เออ
พุ่งออกข้างนอก
เออนี่ทุกคน คือทั้งสองหม้อเนี่ยออกมาแบบครีม่าฟูๆทั้งสองเลยนะกลิ่นหอมมากครับทุกคน
ให้ทะลุไปเลยรู้จอไป
มา ทะลุแมสตอนนี้
<laughs>
อันนี้ได้เท่าไหร่นะพี่ร้อยประมาณร้อยหนึ่งเออร้อยร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งใช่เนี่ยร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งร้อยนิดๆเห็นไหม ประมาณนั้น
นะครับว้าว อือหือ อันนี้จากตัว Hybrids เนาะ
ใช่ตัว Hybrids ครับ
กลิ่นหอมมาก อืม อันนี้เป็นกาแฟตัว
ตัวผสมระหว่างอาราบิก้าโรบัสต้าตัว blend ใช่ครับ
blend ใช่ไหมฮะโอ้กลิ่นเข้ม
ใช่
อืมหอมเข้มเลยครับ เป็นเป็นคั่วเข้มใช่ไหมพี่
ใช่คั่วเข้มครับ
อืม กลิ่นก็ไม่ไม่ต่างกัน <laughs> รู้สึกแบบนั้น
ใช่ เพราะตัวเดียวกัน
หอมเข้มเหมือนกัน
เทคนิคในการทำอเมริกาโน่ให้อร่อย น้ำร้อนถูกไหม
ใช่ครับ
เราต้องน็อกให้มันเย็นก่อน
อ่า
ก่อนจะเท หรือไม่ก็ลองเทดู ถ้าแบบมือใหม่ๆลองเทไปก่อน แล้วเราชอบแบบไหน ถ้าเราเทปุ๊บน้ำร้อนละลาย น้ำแข็ง
ครับ
มันคืออเมริกาโน่
อือหือ
ถ้าชอบก็โอเคต่อ แต่ถ้าไม่บอกเฮ้ยมันยังจืดไป วิธีการคือน็อกให้มันเย็น
อื
ก่อนจะเทลงไปน้ำแข็งทำให้น้ำแข็งละลายช้าลง
ม ครับผม
มันจะได้เข้มขึ้น
อยากลองได้กลิ่นหอมแล้วต้องต้องลองว่าเฮ้ยเป็นช็อตแล้วจะเป็นยังไงเนาะ คือตัวที่ผมเคยชิมนะเป็นเอ่ออาราบิก้าร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่
แต่ตัวนี้เป็นโรบัสต้าผสมเนี่ยห้าสิบห้าสิบเนาะ
เป็น ใช่ ว่าถ้าเบรแล้วมันเหมาะร้อนเย็นไง
อืมหอมเข้มอะ
เหมาะกับเย็นมากกว่า
แต่กลิ่นอาราบิก้าพุ่งกว่านะ
พุ่งกว่า เนี่ยน็อกแล้ว เข้ม
อืมหอมเข้ม
เนี่ยน็อก
กลิ่นอาราบิก้าพุ่งกว่า
ได้เลย
อืม สู้นมได้ดีเลยผมว่า
ใช่ทุใช่ทุนม
เออต้องลอง ครับ
โอเคน็อกเย็น เดี๋ยวทำให้กินสองแบบ
ครับผม
แบบแรกคือนะไม่ใส่น้ำตาล
อืม
กับใส่น้ำตาลดูดิว่าชอบแบบไหน เพราะว่าบางคนก็ไม่ไหวกับตัวของ กาแฟจริงๆถูกปะบางคนอาจจะไปใส่น้ำตาลเพิ่มใส่นมเพิ่ม
อืม อืม อืมอืม
ลองดูว่าชอบแบบนี้ไหม ถ้าไม่ชอบปุ๊บ เฮ้ยยังขาดหวานไม่หน่อยนึง อาจจะเพิ่มน้ำตาลไปนิดนึง
โอเค
บางคนชอบไง
ไม่ตายตัวนะโอเค
ไม่ตายตัวมันอยู่ที่คนครับแต่ละคนเลย
ได้ครับ
โอเค
นี่นะครับ มาเยี่ยมทั้งทีแถมได้สูตรกลับไปกินที่บ้านอีกนะทุกคน
ส่วนน้ำมะพร้าวไม่ได้เจาะจงว่าต้องกี่มิลลิลิตร
อ่า
แล้วแต่ชอบ
ประมาณเลยเหรอพี่
ประมาณ
อ๋อ
ทำกินเองไม่ต้องคิดมาก
โอเค
ไม่นะเข้มไปอ่อนไปก็ค่อยเติม ลองดูก่อนว่าชอบแบบนี้ไหม แบบไม่ใส่น้ำตาล
ครับ อืม โอเคน็อกเย็นคือแช่น้ำแข็งแล้วเรียบร้อยว้าวสีสวยสีสวยนี
ใช่ อ่า
นะครับสปอนมารีต้องเข้าแล้วล่ะ
อ่ะมาแน่นอน มาแน่นอน
<laughs> อืม กลิ่นยังหอมกาแฟอยู่เพราะว่ากาแฟมันอยู่ข้างบนไงเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องใช้หลอดที่ไม่อ่า
ใช้หลอด อ่าหลอด
ขอบคุณครับนี่นะฮะ เออแก้วตัวนี้ก็
แก้วเก็บใช่
นะ ดีมากเลย
ใช่ เก็บความเย็น เหมือนแก้วเยติอะไรครับ
อืม คือเราจับแล้วไม่รู้สึกไม่เย็นมาก
ไม่ ไม่มีไอน้ำด้วย
เออได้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 สองชั้นนะฮะนี่ร้อนก็ได้ใช่ไหมพี่
ร้อนได้ครับ ไม่แตก
อืม อ่ะโอเค เดี๋ยวขอดูนะ
ข้างล่างมันยังไม่ผสม <laughs> ยังเป็นน้ำมะพร้าวอยู่ป่ะ
ใช่ ยังได้กลิ่นมะพร้าวกลิ่นมะพร้าวเต็มๆเลย
ใช่ใช่ ใช่
นะขอขอดูขึ้นมาข้างบน
ต้องดูดแล้วยกยกหลอดขึ้นอ่า
อืมเริ่มผสมแบบกาแฟกับมะพร้าว
อ่า
นัวๆแล้วหอมหอมหอมทั้งกาแฟหอมทั้งมะพร้าวเลยมันต้อง mix ใช่ไหมพี่ mix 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 นะ
ใช่ต้องมีผสมเลย
mix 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 หอม
อ่ะ
ยังหอมกาแฟอยู่นะครับ
อีกสูตรหนึ่งใส่น้ำตาลใส่น้ำเชื่อมก็ได้ครับนี่ยังไม่กินนี่
อันนี้สำหรับคนไม่กินหวานเลยนะ
ไม่กินหวานเลย
โอเคเลยอ่ะ
เลยเลยอ่ะเรา
นวลกลิ่นกลิ่นมันนวลระหว่างกลิ่นมะพร้าวกับกลิ่นกาแฟครับทุกคน
อ่ะ
เดี๋ยวสูตรหวานใช่ไหมพี่
สูตรหวานใส่น้ำ
สูตรหวานนี้
ใส่น้ำเชื่อม
เท่าไหร่บ้างบอกได้ไหมครับพี่
จริงๆก็ตามปั๊มอ่ะ ประมาณสักปั๊มนิดๆปั๊มหนึ่งก็ประมาณสิบสิบสิบแล้วตัวน้ำพวกนี้เมื่อกี้
ปั๊มหนึ่งมันประมาณกี่ออน
กะกะเอาอ่ะไม่ได้มีสูตรอะไรตายตัว
อ๋อประมาณเอานะ
ใช่ว่าเอ้ยประมาณนี้นะอะไรเงี้ย
อืม อืมอืมอืมโอเคครับ
เพราะเราก็ทำทำกินกันเองอ่ะอื
อ่า
ม
ครับผม แต่ถ้าอร่อยนี่เดี๋ยวต้องไป
ใช่
ปรับนิดนึง
ใช่เพราะบางทีเคยแจกสูตรไปเหมือนกันว่าให้ไปลองแล้วเราอย่างหนึ่งการแจกสูตรมันไม่สูตรตายตัวไง
อ่า
แล้วก็สูตรเราที่เราทำ
ครับผม
อ่า
อ่าอันนี้กาแฟลงไปแล้วนะฮะ
อ่า ลองดูอันนี้อีกหนึ่งช็อต
เอ๊ะเมื่อกี้พี่ผสมตัวน้ำเชื่อมไปแล้วใช่ไหม
ใช่มองก่อนว่ากาแฟมันร้อนมันเย็นใช่ไหมไอ้มันร้อนใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
พอมันร้อนปุ๊บละลายน้ำตาลได้ดีกว่า
อ๋อ
ถ้าเราไปเอาน้ำตาลเอาน้ำเชื่อมไปผสมกับน้ำมะพร้าวที่มันยังเย็นๆอยู่อะไม่ค่อยละลาย
อ่า ก็ตกประมาณปื๊ดหนึ่งปื๊ดหนึ่ง
ปื๊ดหนึ่งมาสิบสิบกว่า มล สิบห้าประมาณนั้นแต่เมื่อกี้น้ำกาแฟมันเยอะไงครับ
เออ อ่า
จริงๆถ้าปกติอะ ร้อย มล ใส่สักแค่สิบ มล ก็พอแล้วอะ
เนี่ยแก้วสวยนะเนี่ยอืม
ใช่ครับ
มาแก้วสอง ผสมแล้วครับ mix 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 อืมใส่น้ำตาลไปนะฮะดูซิว่าจะเป็นยังไงเนาะ หวานน้อยพี่
ใช่ไหม
หวานน้อย
มันมีความหวานมานิดนึง
กำลัง อ่า ผมชอบฟืด
ใช่
คั่วเข้มนี่มันดีตรงที่แบบมันยังคงความเป็นกลิ่นหอมกาแฟอยู่นะ
ใช่ถ้าไปเจอพวกอาราบิก้าเนี่ย
อืม
มันจืดไปเลย
อืม
มันจืดแล้วมันเปลี่ยน
อันนี้แบบได้โรบัสต้ามาด้วย
ใช่ครับ
อืม
นี่แบบกินแบบพวก มือใหม่อ่ะ มือใหม่จะไปใส่พวกมะพร้าว
อืมอืม
น้ำส้ม
ใช่มะพร้าวกับส้มเนี่ย
ใช่หรือเอาสเปซอ่ะเคยเห็นได้ไหมบางคนเอาสเปซมาใส่
อืม อ๋อเออเออใช่น้ำส้มสแปดโอเค
อ่า น้ำส้มสเปซ
ต้องลองชิมฝีมือตัวเอง
ใช่ มีหวานหน่อยๆไม่ได้หวานปลาแรม
ใช่
บางคนเขาไปใช้นี่น้ำตาล
อืมอืม
เออใส่ไปแทนใส่กับตัวกาแฟครับก็ได้อยู่นะ
อืม อื้อหือฟินนะฮะ
ฟิน <laughs> ไม่ลองไม่รู้ครับ
แอบเห็นข้างหลังพี่
ไหน ตัวไหนครับ
ข้างๆอะตอมอ่ะ ข้างอะตอมตอมสีดำตัวพรีเมียร์
นี่เหรอ นี่เหรอ
เออเออใช่ตัว
อ่า นี่มีสองอย่าง
อ๋อ
นี่นี่ มีตัวนี้สองครับ ออกสองท่อ ตัวนี้ออกท่อเดียว
ผมเคยเห็นในคนอื่นทำในคลิป
ครับ
เออ อยากชิมจากตัวนี้ด้วยพี่
ได้
โอเค ชิมมาเยอะ ขอความรู้มาเยอะ พี่ต้อมฝากร้านหน่อยครับ
ร้านจะมีอยู่ว่าสามร้าน เอาง่ายๆคือสามที่ที่จะสั่งคือหนึ่งหน้าเพจ Atom Coffee กาแฟที่คุณทำเองได้
อืม อืม
สองในส่วนของ Lazada ก็ชื่อร้านเดียวกัน Atom Coffee ใน Shopee ก็ชื่อเดียวกันอ่า Atom Coffee เหมือนกันครับ ตอนนี้ของมีเต็มสต็อกนะครับ สั่งได้เลยไม่ต้องรอ
ว้าว
มีของครบอยู่แล้วครับ
ว้าว
อยากจะโชว์ตัวด้านด้านหลังเนี่ยจะเป็น
ยังไงครับพี่
นี่หนึ่งสองสามนี่
โอ้
นี่จะเป็นที่สต็อกการที่แพ็คของเท่านั้นเล็กๆครับลูกค้าท่านใดที่สนใจตัว
ว้าว
moka pot แล้วยังไม่มีความชำนาญ หรือยังกลัวๆกล้าๆอยู่ครับ มาที่ร้านได้ ทางร้านแนะนำได้นะครับว่าตัวนี้ชอบไหมตัวนี้ไม่ชอบก็ก็ได้นะครับ มาลองดูนะครับไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อ
อืม
ชอบค่อยซื้อก็ได้นะครับ
อืม
ประมาณนั้น
อืม ก็คือมาต้มมาลองชงอะไรกันตรงนี้เลยได้เลย
ได้เลยครับ ได้เลยเทคนิคบอกหมดครับ
ว้าว
เพราะว่ามันไม่ได้มีเทคนิคอะไร <laughs> ของมันง่ายๆ
ครับผม
ครับผม
โอเคทุกคนวันนี้ก็ได้ทั้งความรู้นะครับ แล้วก็ได้ลองนะครับฝีมือพี่ต้อมเลยนะครับต้มแล้วก็ชงให้กินแบบนี้เลยนะฮะ
ครับผม
แล้วก็ที่สำคัญผมแบบเออทึ่งมาก ต้มทุกหม้อมีครีม่าทุกหม้อเลยฮะ
ใช่
ถ้าใครนะครับอยากมาเรียนรู้แบบเนี้ย ต้มยังไงให้ได้ครีม่าเนี่ย แวะมาที่นี่ได้เลยนะฮะอ่า
Google Map ว่า Atom Coffee กาแฟทุกเองทำเองได้ ก็เจอแล้ว
ใช่ เออผมก็มาตามตามแมปเลยนะครับประมาณนั้นนะครับ
ตามแมปใช่ไหมครับ
วันนี้ขอบคุณพี่ต้อมมากเลยครับแบบโอ้ได้ได้ความรู้แล้วก็ได้รู้ว่าแบรนด์หม้อคนไทยนะครับ
ได้ครับ
ที่เรียกได้ว่าเป็นที่สอง
ที่สองออกจากลุง
รองจากลุงคือติดใจมานานแล้วเอ้ยเมื่อไหร่จะได้มาแบบเจออะตอมตัวเป็นๆสักทีนะเจอแล้วนะครับผม
ใช่ ครับผม
<laughs> ยินดีมากเลยขอบคุณอีกครั้งครับผม
ยินดีครับ โอเค ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Lekaround ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม วันนี้ผมกับ Atom Coffee กาแฟที่คุณทำเองได้นะครับ พี่ต้อมนะฮะ ลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบายครับ
ขอบคุณครับ